เรื่องไหม
เอ้าหรือมึงให้แต่อัน นั่นกูได้ล่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ครับผม
บ่ได้มึงให้แต่ตัวนั้นรับสัญญานั่นไม่ได้ล่ะ เป็นไปบ่ได้
สวัสดีเนี่ยพี่น้องยามมื้อเช้าครับผมอยู่บ้านอยู่ขอนแก่นครับ
ง่าย
<laughs> เมื่อคืนนอนอยู่นี่ครับ
ถามมึงมาง่ายลงมาบ่ง่ายกับว่าที่ไหน
ขวดน้ำของโรงน้ำน้องครับเพิ่นเฮ็ดโรงน้ำธุรกิจเดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่ง สิพาเข้าไปพี่น้องเข้าไปเบิ่งธุรกิจ
กูมีเวลา
ครอบครัวธุรกิจครอบครัว <laughs> เมื่อคืนนอนอยู่นี่ครับนอนอยู่นี่อยู่เฮือนนี่แหละ น้ำแม่ใหญ่ นะครับ บัดนี้ผู้กกผู้เข้าก็สิยั่งผู้นี้ผู้เดียวนะครับ นอกนั้นก็มีแต่รุ่น หลานรุ่นหยังไปแล้วเนาะบัดนี้ ครับนี่ก็ยั่ง แม่ใหญ่บัด นอกนั้นก็ผู้ คักๆก็ ไปหมดแล้วครับ <laughs> เหลือ
ของยาวขึ้นไปแล้ว
12 ตายอยู่12
มาบ่ทันขึ้นเลย บัดนี้ขึ้นมานี่แหละมามันคือขึ้นมานี่ล่ะ บัดนี้
นะครับ อันนี้เป็นรถ ที่ใช้แล่นขนน้ำ แล่นส่งน้ำครับคันนี้ก็ยังใช้ได้ปกติครับ นี่ น้ำดื่มเมตตาครับผมนี่ก็รถไถ นี่อยู่โอ้โดนนะครับ อยู่นี่ใส่มาโดนครับ แต่ว่าก็ดูแลรักษาดีเป็น คันนี้นี่จะน่าจะ10 กว่าปีแล้วครับ แม่นบ่วะโอ้เปลี่ยนใหม่แล้วตัวนี้แหมโอ้หลง บ่ได้มาบ้านแล้วครับ ซื้อใหม่ ตะกี้มันบ่แม่นตัวนี้ครับมันเป็นตัว36ครับตะกี้มันเป็นตัว36มันเปลี่ยนใหม่ซื้อใหม่ ส่วนคันนี้นี่ ตั้งแต่ผมอายุ ได้ ประมาณ 13 14 ปีครับรถคันนี้ โดนแห้งโดนแห้งนะครับเป็นรถถือว่าเป็นรถหกล้อคันแรกของ หมู่บ้านเลยที่ตอนที่ออกมาตอนนั้นที่แบบเป็นรุ่นใหม่ที่สุดนะครับ นี่ปีกนกตัวนี้ตัวเดียวกันครับของพี่ชายผมครับ แต่ทนนี่ครับ ฮีโน่คันนี้ทน ก็ดีก่อนมันไอ้นี่ครับก่อนมันติด เอา เรามาเห็นอย่างเนาะมันคืออันนี้บ่ได้มานี่ อ๋อเดี๋ยวพอเราซ่อมประตูอยู่ครับเดี๋ยว นี่ ได้แล้วครับ เฮ็ดออกให้เพิ่น เดี๋ยวเพิ่นไปเอาไขควงมาขันนี่เดี๋ยวจะมาแก้ตัวนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ คอย นี่แหละครับซอยกันเฮ็ดมาบ้านก็ได้ซ่อมได้หยังสิล่ะครับ เฮ้ย น้องตื่นยัง
ตื่นแล้วครับ
ตื่นแล้ว โอ้รถอ้อยแล่น บรรยากาศยามมื้อเช้าครับผมอยู่บ้าน อยู่ขอนแก่นครับ เดี๋ยวสิพาไปเฮียนงาน ครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้อง FC ไปเบิ่งโรงน้ำครับ <laughs> ไปเยี่ยมชมโรงน้ำ อยู่หลังบ้านนะครับ เดี๋ยวผมสิบอกว่า เฮียนหลังนี้คือเป็น เฮียนที่ผมเกิดนะครับ ที่ผมเกิด ที่ผมตัดสายแฮตัดสะดือก็คืออยู่บ้านหลังนี้นะครับ นี่ ป้าผมขายไปครับ แต่ก่อนเป็นเฮียนพวกผมเป็นบ้านพวกผม นะครับ ผมเห็นบ้านหลังนี้แล้วผมก็นึกถึงยายนึกถึงพ่อใหญ่แม่ใหญ่ผม นะผมเกิดอยู่นี่บ้านหลังนี้เลยครับ โครงสร้างยังรูปทรงยังก็ยังคือเก่าอยู่นะครับ ไม้เมย ทุกอย่างก็ ยังอยู่คือเก่าหมดแค่ว่าเพิ่นมาต่อเติมด้านข้างออกมาครับเจ้าของใหม่เพิ่นต่อเติมด้านข้างนะครับด้านหลังก็เป็นทรงเก่าอยู่ครับนี่ เป็นทรงเก่าแต่ว่าเขาเจ้าเปลี่ยนหน้าต่างเมื่อก่อนเป็นหน้าต่างใหม่ นะครับ ก็อยู่ทรงเก่าหมด ยกเว้นเหล้าครับเมื่อก่อนเหล้าอยู่ฝั่งพุ่นมันเหล้ามาอยู่ฝั่งนี้ นะครับอันนี้ก็ ข้างในนี่บันไดนี่สิเป็น ไม้มะค่าไม้เข่งนะครับบันไดขึ้นบ้านชั้นสอง ก็ยังอยู่ทรงเดิมครับ เราจะพาพี่น้องย่างเข้าไปในโรงน้ำครับ อันนี้ก็เฮียน ป้าเฮียนลุง นะครับ มีแต่เครือญาติหมดครับ อยู่นี่เครือญาติ อยู่นำกันหมด เฮียนนี่อยู่หน้าอยู่นอกบ้าน อยู่นอกบ้านโอ้นี่ บิ๊กฟุตครับรอตไวเลอร์ <laughs> แต่ว่าบ่อันนี้ดอกบ่หายนะครับนี่ มาแล้วพี่ใหญ่ อันนี้ก็ยังอยู่คือเก่า เล้าก็อยู่ทรงเก่าอยู่นะครับ ตั้งแต่สมัยปู่กับย่าเราอยู่ก็ยังเป็นทรงเก่านะครับ แต่ว่าเปลี่ยนใหม่แต่เฮือน รื้อเฮ็ดใหม่ สมัยก่อนนี่เป็นบ้านพื้นลอย เป็นบ้านชั้นเดียว แต่ว่ายกพื้นสูงอะนะ เขาเอิ้นแบบเสาลอยเนาะ <coughs> นี่ครับ มาถึงแล้ว อันนี้เป็นของน้องแบบญาติกันนะครับ เป็นของญาติกัน ของน้องญาติกัน อันนี้ก็มารีวิวให้พี่ๆน้องๆเบิ่ง เพิ่นบ่อยู่ เพิ่นไปอันขอนแก่นนะครับ ไปเฮ็ดบ้านให้คนเช่าว่าซั่นว่า แฟนเพิ่นเป็นตำรวจครับ ตอนนี้ย้ายมาอยู่ สภ.กระนวนแล้ว ขอย้ายมาลงกระนวนได้แล้วนะครับ นี่ล่ะ แต่ก่อนอยู่ สภ.ห้วยเม็ก ตอนนี้ย้ายมาอยู่กระนวน อันนี้ก็บ้านเพิ่น เพิ่นก็ สวัสดีครับ มาบ้าน แม่น เฮ็ดจักคนอยู่นี่ มากับป้า จักคนล่ะเฮ็ดนำกัน
เฮ็ดสามคน
บ่ <laughs> นี่นะ เอ้า สวัสดีครับ
แม่นหยังคือได้มาถ่ายรูปเนาะบัดนี้นี่
ฮะ ถ่ายให้คนฮู้จัก
โอ้ย ไปถ่ายคนฮู้จัก
นี่ครับ ก็คือบรรยากาศรอบบ้านนะครับ เดี๋ยวผมสิให้เบิ่งต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้โบราณที่อยู่คู่กับสวนนี่มาจนตายลงเองนะครับ ตายลงเอง จักสิว่าจั่งใดนี่ พี่น้อง เบิ่งเอาครับ ว่าใหญ่บ่ใหญ่ ผมสิให้เบิ่งใกล้ๆ นี่คือขนาดประมาณ โอ้ จักสิว่าจั่งใดนะครับ สี่คนโอบ ขนาดประมาณสี่คนโอบครับ ต้นนี้มันตายลง นี่ครับ อันนี้ง่ามันดิ ขนาดง่ามันพี่น้อง โอ้ กะปอม กะปอม นี่ง่ามันนะครับ นี่เหง้าโคนต้นมัน แต่ว่าด้วยความที่ว่าสมัยก่อนเนาะ ผู้เฒ่าโบราณบ้านเฮาเพิ่นก็บ่ได้ถือหยัง เพิ่นก็ตัดลง โค่นลง มันตายโค่นลง แล้วก็เผาฮากเผาหยังมันนี่ครับ อันนี้ส่วนของโคนต้น ส่วนของฮากมัน นี่ แล้วต้นนั้นใหญ่แฮงนะครับ ผมเกิดมาผมก็เห็นแล้วนะครับ พาพี่ๆน้อง FC มาชมโรงน้ำนะครับ ธุรกิจครอบครัว ธุรกิจบ้านๆนะครับ ของน้องนะครับ เฮ็ดอยู่สามคน <coughs> ไอ้อัน แม่โทรมา เพิ่นนึกว่าบ่ทันได้ออกมา เพิ่นว่า มาฮับแม่แหน่เด้อ ออกมาแล้วบ่ เพิ่นว่า แม่ใหญ่ลำ เอา เดี๋ยวไปเบิ่ง เพิ่นไปเอาเครื่องมือ เปิดได้แล้วบ่พ่อ ไอ้อันได้เครื่องมือแล้วบ่
มาติดใช้ตัวนี้ ไปตูดอันภายนอกตัวนี้มันยับเข้ามาอีก
ครับ เพราะว่าผมมันลองล็อกเบิ่งแล้วผมเปิดขึ้นมันเปิดได้แล้วนะว่า
มันเปิดได้นะ วันนี้พอเปิดทางข้างนอกมันอันนั้นโพด
มันต้องโยกโยกจักหน่อย
ให้มันออก
ครับ มันอัน มันบ่ยันแม่นบ่
เออ
มันสิมีอันตัวขายันตั้งขึ้น
ตัวขายันมันเลย
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องเอฟซีไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับผม บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ